สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหลฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกประจำในวันศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ขึ้น 1 ค่ำเดือน 1อ้าว เข้าเดือน 1 แล้วนะ เดือน 1 เขาบอกเฮ้ย พูดเดี๋ยวพูดไม่ได้เดี๋ยวมีคนอย่างงุ้นอย่างนี้ ปัญญาอ่อน นะเขาบอกให้พูดเดือนอ้าย เดือนยี่ เดือนอ้ายนะ เดือนอ้ายกับเดือนยี่ <laughs> เดือนหนึ่งก็หนึ่งนะนี่มาพูดองององไอ้อ้ายเนี่ยไม่ นะ อันนี้ต่อมา <coughs> พูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันเนี่ยนะ ในขึ้นหนึ่งค่ำ ธรรมดาความฝันดีเสมอ นะไม่ต้องแล้วดีคือดีนะ <laughs> วันนี้ห้ามทำการมงคล นะครับ เพราะว่าเป็น กระทิงวันอุ้ยไม่ได้ ถือว่าเป็นวันแรงนะ ไม่ดีครับแต่สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันศุกร์ มีทรัพย์มากนะ <coughs> สระหัวใหม่ในวันศุกร์อยู่สุขเย็นใจ ตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะมีลาภ ตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ ทาน้ำมันในวันศุกร์เนี่ยจะเสียทรัพย์ นะครับแล้วไม่ต้อง ไปทาอะไรมากมายนะ นู่นนี่นั่นนะครับ โอเคต่อมามาพูดถึงดวงชะตาทางขวามือนะจ๊ะ ดวงปัวหยีซีเถียวในฐานวัน นะวันนี้เป็นวันปีเกียงเสียกัวเป็นซี สวยแปะซีหมอเจาะท้อเอียง นะ เป็นวันกะโง่ครับ <coughs> ใครเป็นคนธาตุไม้ก็ให้ใส่สี เขียวไม่ว่าจะเป็นเขียวอ่อนเขียวเข้ม นะ ในดวงชะตา นะครับเขียวอ่อนเขียวเข้ม อันนี้ ต่อมามาพูดถึงเรื่องของการเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ นะสาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองนะครับ ปัง นะ <coughs> ได้เซียมซีใบที่ 28 นะครับโชคชะตาของท่านในช่วงนี้จะได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรรพบุรุษ นะทำให้การงานสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าเงินทองไหลมาเทมา และยังได้ความร่วมมือ สมัครสมานสามัคคี นะครับของผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชา ทำงานเข้ากันได้ด้วยดีนะครับ ต่อมาพูดถึงสิ่งที่คาดหวังในช่วงเวลานี้จะสมหวังทุกประการ พูดถึงความรักต่างฝ่ายต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันจะนำพามาซึ่ง ความสุข นะ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจ การค้าการขายของท่านในช่วงนี้จะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับ พูดถึงในเรื่องของ การสมัครงาน จะได้งานทำ คะแนนสอบได้คะแนนที่ดี ดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้เนี่ย สามารถรักษาให้หายเป็นปกติในเวลาไม่นาน ขอให้ท่านตั้งใจในการรักษาโรคที่ต้องระวังเกี่ยวข้องกับบริเวณหน้าอก แล้วก็โรคบริเวณทางช่องท้อง นะ ก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพให้ดีนะครับในดวงชะตา นะ โอเคนะคะสุแป๊บหนึ่งโอ้ย ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิด นะพูดถึง สีที่ควรเว้นวันนี้ให้เว้นดำ นะครับเพราะดำเป็นกาลกินี ดำเป็นกรรมเก่า นะบุญทำกรรมแต่งใครทำดีได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีครับแล้วแต่ผล สีที่ดีก็จะมีสีฟ้า <coughs> ชมพู เหลืองแล้วก็เขียวครับมีเขียว สีดีสุดคือชมพู นะ <coughs> ทิศที่ดีคือตะวันออกเฉียงใต้ ทิศที่ไม่ดีคือตกเฉียงเหนือเฉพาะในวันนี้ นะครับ คือเป็นดวงรายวันนะ ต่อมาตัวเลขนำโชคก็จะมีเลข2 3 4คุณก็สามารถนำไปเสี่ยงโชคลาภได้ประจำวัน นะครับมาพูดถึงคนเกิดในวันศุกร์เนี่ย คนเกิดวันศุกร์เจ้าชะตาจะมีความพิถีพิถันในการแต่งเนื้อแต่งตัวการพูดคุยเนี่ยนะครับพูดดีก็ได้พูดร้ายก็ไม่เสียหาย เพราะว่าผู้ใหญ่เชื่อถือในคำพูด นะครับแล้วก็จะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคงคนเกิดวันศุกร์มักมีฐานะที่ดีครับ การเงินดีใช้จ่ายเงินก็มากด้วย นะครับดาวศุกร์ก็รักสวยรักงาม กิเลสและสมบัตินะ ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยคุณจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตาปวดศีรษะบ่อยความดันโลหิต ระบบเลือดเส้นเลือดตีบโรคหัวใจ <coughs> นะครับระวังสุขภาพต่อมาคนเกิดในวันจันทร์เนี่ยเพราะความประณีตเรียบร้อยของเจ้าชะตาส่งผลให้คน ให้ความเกรงอกเกรงใจศรัทธามากขึ้น นะครับ ต่อมาคนเกิดในวันอังคารเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับความต่างๆถ้าคุณ ขยันนะมีโอกาสร่ำรวยครับ ขยันแล้วต้องขยันแล้วรวย นะดาวอังคารต้องมีกำลังนะครับ ต่อมาคนเกิดในวัน พุธกลางวันเนี่ยการเจรจาพูดคุยติดต่อสื่อสารคุณก็จะมีความมั่นคงครับ มีเงินมีทองคนเสาก็เหน็ดเหนื่อยต้องอดทน ต่อสู้ นะคนวันพฤหัสดีผู้ใหญ่สนับสนุนผู้ใหญ่เชื่อถือ นะครับคนวันพุธกลางคืนระวังนะ ความคลั่งไคล้ศรัทธาอะไรซึ่งหาสาเหตุไม่พบ คุณไม่รู้ว่าสิ่งนี้มาจากไหนที่มาที่ไปเป็นอย่างไร นะครับเป็นพระหรือผี <laughs> คือคุณไม่แน่ใจไง คุณไม่รู้อะ คุณก็ต้องไปถามผู้รู้ นะครับหรือถ้าคุณไม่รู้นะว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันคืออะไร เป็นวัตถุมงคลชนิดไหนถ้าคุณไม่รู้ให้วางต่ำกว่าพระ อันนี้คือเคล็ดลับ ทางแก้นะครับถ้าคุณไม่รู้นะวางต่ำกว่าพระให้พระกดไว้ นะ ถ้าเป็นสิ่งดีก็ดีแน่นอนมงคลส่งเสริม ถ้าสิ่งไม่ดีมันจะลดลงไปมันก็จะไม่กล้า นะครับ เขาถึงบอกไงกุมารทองกับพญานาคเนี่ยไว้ด้วยกันเนี่ยไม่ค่อยนั่น เพราะกุมารจะเสื่อมฤทธิ์นะเพราะพิษพญานาค ฤทธิ์แรงไม่ธรรมดาเขาจะวางห่างกัน นะมาแล้วแต่นะเป็นความเชื่อนะ นะเพราะฉะนั้นทิศของกุมารทอง จะประจำอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะ อันนี้ต่อมา <coughs> มาพูดถึง ครบอย่างครบแล้วนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ผ่าดาวทูได้ดีนะ ช่วงเวลานี้ วันศุกร์ดาวเนปจูนเสียมฤตยูเสียจันทร์ย้าย ไปทับอังคารเนี่ยนะครับจะมีโชคลาภร้อยนะครับ บ่าย 2:03 น.นะบ่าย 2:03 น.นะครับ โอเคต่อมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตา ตามปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะครับยังหนูจะต้องมาเขียน ตำนานอีกนะ อันนี้ ปั๊บ10วันศุกร์ ที่ 21วันม้าไม่ถูกกับหนู เพราะฉะนั้นหนูหลบไปคนม้ามีโอกาสที่ดี นะครับวันนี้ไม่เหมาะกับการขึ้นเขาลงเรือหลีกเลี่ยงครับ หลีกเลี่ยงการขึ้นเขาลงเรือนะ อาจจะประสบอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นไปทางบกดีที่สุดนะครับ งดคลองแสนแสบนะ ต่อมาหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบประตูและเครื่องบดนะ วันนี้เหมาะกับกิจกรรมขอพรไหว้เจ้าเซ็นสัญญาออกรถค้าขายตั้งเตียง นะครับทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศโชคลาภคือตะวันออกเฉียงใต้ โชคลาภออกเฉียงใต้จุดธูป3ดอก จะ8ดอกก็แล้วแต่นะ3ก็ได้เป็นมงคลพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งและสื่อ ส่วนมากนะ คือถ้าใครบูชาวัตถุมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ไปเนี่ย อาจารย์ให้จุด3ดอกหมดอะ จุด3ดอกหมดเป็นต้นเป็นประธานและเสร็จแล้วคุณค่อยสื่อ นะ คุณจุดปั๊บหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ นะครับและอธิษฐานเพราะเทพเจ้าไฉสิงเยียะท่านจะเสด็จท่านสถิตอยู่ ในวันนี้นะครับคุณหันหน้าอธิษฐานขอปุ๊บขอเสร็จคุณก็มาปักที่กระถางธูป ตอนนั้นเอง นะครับ แล้วก็ต่อมา ช่วงเวลาที่ดีคือตี 3ถึงตี 5 11 โมงถึง 15 นาฬิกา 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มสีเสริมประจำวันคือเขียวอ่อนเขียวเข้ม สีโชคลาภขาวเทาทองคือไปตัดไม้ ไปพิฆาตเนี่ย เป็นชิกสัว แล้วก็เจี๊ยกัวนะ อันนี้ต่อมานะ คืออะไรวะ <laughs> เขาเรียกว่าจับซิงนะ เพียงอิงเจี๊ยอิง นะ เสียกัวเจียซิง เพียงใช้เจียใช้ นะ ชิกสัว แล้วก็เจียกัว ใช่ไหม มันคืออะไรอ่ะ มันก็คือตนุกระดุมผ้าสัชชาพันธุปุตตาเลยนะ นะ เขาเรียกว่า คำ พยากรณ์ <laughs> อันนี้ ต่อมา แล้วก็จะมีปีเกียง มีปีเกียง กับเกียบใช้ ปีเกียงเกียบใช้ อันนี้ มาพูดถึงดวงชะตาตามราศีจากเริ่มเมษครับ คนเมษเนี่ยนะดวงชะตาคุณเสาราหูอยู่ด้วยกัน ดาวเสียครับ ต้องระวัง เสียยังมันก็มีแต่เรื่องจะเสียเงิน คนเกิดคดีความข้อพิพาท สุดท้ายก็ต้องเสียเงิน นะ คนที่ ถ้าตอนเนี้ยคนราศีกุมกับราศี สิงห์เนี่ยนะ เอาสองราศีก่อนถ้าคุณมีคดีความนะ ให้คุณเดินไปตามระบบ <coughs> นี่คือเรื่องจริงนะตามระบบ อ่ะ ว่าไงไปชั้นตำรวจอัยการอย่างเงี้ยไม่ต้องรีบร้อน และไม่ต้องจ้างทนายความ ไม่ต้องจ้าง ใช้ทนายศาลอ่ะ เขามีอยู่เขาเรียกว่าทนายฟรีฟรีใช่ไหม คือไม่ต้องอะไรมากมายครับใช้ทนายก็ไม่ต้องอ่ะเพราะดวงไม่ดี นี่คือเรื่องจริงหลักสถิติบางคนดวงแบบนี้นะคุณจ้างต่อให้คุณจ้างทนายความแล้ว 50,000 ถึง 100,000 สุดท้ายคุณแพ้คดีความ 100% นะ แต่ถ้าคุณไปตามขั้นตอนฟ้องเองเลย เอ้าอัยการพอไม่ต้องอะไร ชนะคดีอันนี้เรื่องจริงนะ คุณอย่าทำเป็นเล่นไปนะบางคนคุณไม่รู้เฮ้ยเราบอกไว้เต็มที่เลยเสร็จเรียบร้อย เสียเงินเปล่า นะถ้าคุณจะลุยแบบนั้นคุณเสาราหูอย่ามาป้วนเปี้ยนครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะมีแต่เรื่องเสียเงิน นะ เพราะฉะนั้นคนราศีเมษทำอะไรก็ระวังด้านการเงินให้ดีอย่าประมาท นะครับในดวงชะตาแต่ผู้ใหญ่ ไว้ใจคุณนะต่อมาชาวราศีพฤษภ คนพฤษภเนี่ยชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพลดาวพระราหูวันนี้เสีย ต้องระวังปัญหาเรื่องงาน นะครับดาวพุธก็ไปอยู่อริมีรายจ่ายเก็บเงินไม่อยู่ยังไปอุดมเกณฑ์ดวงชะตาวันนี้คนราศีพฤษภห้ามใช้อารมณ์ นะ มันจะเกิดความเสียหายคุณท่องเขาไว้ โกรธคือโง่โมโหคือบ้าอันนี้คือเรื่องจริงนะ คือคนเราเนี่ยมันยิ่งใหญ่อยู่แล้วแหละโอ้โหเห็นช้างโตเท่ามด เขาเรียกว่าโทสะ เละเป็นเละ ลุยเป็นลุยสุดท้ายพัง <laughs> มันไม่มีอะไรดี เพราะฉะนั้นประสบการณ์เป็นสิ่งที่สอน นะตีรันฟันแทงหัวหกก้นขวิดหัวแตกอะไรเงี้ยนะ สุดท้ายคุณจะมาคิดใหม่ไม่น่าไปทำอย่างนั้นเลยเว้ย <laughs> เสียหายไม่มีอะไรดี เพราะฉะนั้นอย่าก็คือคิดให้มากสุขุมรอบคอบ นะครับ ต่อมาคนราศีเมถุนเนี่ยยังไงคุณจะได้เงินจากงานผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริม นะครับในดวงชะตาเนี่ยวันนี้ดาวพระราหูเสียอยู่สู่พระ ก็ระวังในเรื่องเครดิตชื่อเสียง นะครับต่อมาคนราศีกรกฎเนี่ยชีวิตความรักคุณไม่ค่อยดีนะ แต่ดาวพฤหัสบดีมาส่งเสริมในความรักคุณไม่ค่อยเต็มที่ แต่ถ้าคุณมีคู่ต่างชาติไม่มีปัญหาได้รับการยกเว้นครับ นะพูดหลายครั้งกฎเกณฑ์พินทุบาทเนี่ยเขาใช้ในแผ่นดินประเทศไทยนะ ถ้าคุณไปใช้ทั่วโลกเนี่ยคุณปัญญาอ่อนแล้ว มั่วซั่วเละเทะไปหมด นะ ไม่งั้นคุณก็ไม่ต้องไปไหนแล้วคุณก็อยู่กับที่แล้วกันนะ ดวงตกดวงไม่ดีก็ถึงว่าให้จรดีจรนาจากบ้านไป แล้วถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ต้องไปไหนอ่ะ อยู่เฉยๆนะ <laughs> ไปไหนก็ไม่รอด มันไม่ใช่นะ คุณต้องเข้าใจ ไอ้ถ้ามาทะเลาะกันมันมีอีกเรื่องนึงคุณคิดจะเข้ากันได้ไหมความรักชีวิตคู่ นะบางทีอาจารย์ได้ยินอะไรมามันอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เรื่องแปลกๆนะ แต่ถ้ามาโดยหลักเกณฑ์หลักการมาจากสายแบบโดยตรงก็จะไม่ผิดเพี้ยนนะไม่วุ่นวายนะ ไอ้ประสบการณ์ส่วนประสบการณ์ส่วนหนึ่ง แต่คนที่มัน มาจากไหนอะ <laughs> ข้ามขั้น อะไรอย่างนี้นะ อย่าจะงงไงจับต้นชนปลายไม่ถูก อันนี้เพราะฉะนั้นคนกรกฎคุณดีด้วยดาวพฤหัส เพราะฉะนั้นอยู่ในศีลในธรรมเข้าไว้ดีที่สุดนะครับ ต่อมาชาวราศีสิงห์คนสิงห์เนี่ยเสาราหูเนี่ยไม่พอการลากินีเล็งรักเนี่ยมันดีไหมไม่ดี นะคุณต้องระวังนะครับกรรมเก่า แล้วพฤหัสเสียเนี่ยพฤหัสช่วยไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ทำใจ นะครับราศีสิงห์บางคนมีคดีความฟ้องร้องก็มี ศาลจะตัดสินจะรอดไม่รอดคุณรอดไหม <laughs> ทำใจ นะสิบเลี้ยงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ก็ การเงินนะเอาการเงินดีได้เงินก็โอเคครับนะเอาเงินดีไว้ก่อน ต่อมาชาวราศี กัน คนกันเนี่ยชีวิตจะได้เงินจากงาน นะครับจะมีความมั่นคง นะ บริวารไม่ค่อยดีครับ ดวงชะตาอยู่คุณก็จะมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเข้ามานะดาวการเงิน มีโอกาสได้เงินครับการเงินมีกำลังและดาวพุธเนี่ยพักจริงจังนะจะบอกให้นะ พุธตั้งแต่พุธพักมาเรื่อยเนี่ยนะ คือทุกอย่างมันล่าช้าชะลอตัว มันจะเริ่ม ขับเคลื่อนเดินหน้าเนี่ยประมาณวันที่ 19-20 อันนี้เดินก็ยังเสียอยู่3วัน ระวังเอกสารสัญญาให้ดีนะครับ ต่อมาชาวราศี ตุล คนราศีตุลเนี่ยนะ จังหวะชีวิตก็ดาวพฤหัสอยู่กัมมะ นะครับผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนเต็มที่ พุธศุกร์อีกคู่ดี นะมีลาภการเงิน นะครับ อาจจะหยิ่งไปบ้าง ให้ระวังปัญหาเรื่องบุตรและบริวารหน่อย นะครับแต่ดาวการเงินถ้าขยันนะมีโอกาสร่ำรวยครับ ต่อมาชาวราศีพิจิก คนราศีพิจิกเนี่ยนะ ชีวิตในดวงชะตาของคุณเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับเข้ามากุมรักแล้วสุภาก็มานะให้ระวังในเรื่องของทรัพย์สินจะเสียหายนะครับระวังทำประกันโดยรวมไว้นิดนึง แต่การเงินจะได้เงินมีคนช่วยเหลือนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู คนธนูดาวประจำตัวอยู่มรณะ นะครับดาวไม่ค่อยนิ่ง นะต้องอดทนสวดมนต์ไหว้พระระมัดระวังอย่าทำอะไรด้วยความประมาท นะครับคุณอยากที่จะเดินทางไกลนู่นนี่นั่น ดาวพุธการงานอยู่ลาภะ นะครับงานที่ทำจะนำพามาซึ่งลาภและผลประโยชน์ที่ดีมาให้ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมษครับ คนราศีเมษเนี่ยชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย ไม่ใช่ราศีมังกร นะครับคนมังกรเสาราหูคุณจะมีเหตุต้องเสียเงินเพราะกาลกินีกระดุมพระ ต้องระวังนิดนึงนะ จะเสียแบบไหน เพื่อรหัสเล็งชะตาเพื่อรหัสดีให้คุณถึงเสียก็มีคนช่วย นะคุณจะเป็นคนที่รักในการทำงาน ก็ขอให้โชคดีมีชัยนะครับ แล้วเลขบ้านเลขรถอย่าลืมนะคนมังกรเนี่ยนะต่อมาชาวราศีกุมคนกุมอายา ให้ระวังนิดนึงถ้าไปเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนู่นนี่นั่น นะครับ ปัญหาอุปสรรคโรคร้ายซึ่งหาสาเหตุไม่พบ นะถ้ามีคดีก็จ่ายเสียแพ้คดี นะหรือไม่ก็ รอลงอาญา ก็เสียเงินอยู่ดี ชีวิตคนเรา อันนี้เรื่องจริงนะเอาของเจอเรื่องจริงมาพูดบางคนคุณยังไม่ได้เจอแล้วพบประสบพบเจอ ต่างๆนานาจากหลักสถิติ นะ อันนี้ในเรื่องของการงานเนี่ยเป็นเกษตรอยู่การงานดีครับสมัครงานในงานแต่ร่วมกับอาทิตย์ก็อย่าระวังอารมณ์โทสะ ของอย่าขึ้นได้ง่ายครับ ต่อมาชาวราศีมีนคนมีนเนี่ยดาวประจำตัวคุณดีคนมีนเนี่ยไม่รู้นะ ในความรู้สึกของอาจารย์คนมีนเนี่ย ดีมากในปี69และเป็นปีที่ดีที่สุด1ราศี นี่คือเรื่องจริง <laughs> 1ราศีครับไม่รู้ไงนะ แต่ก่อนจะมี2แต่มีนเท่านั้นยืนหนึ่ง ในปี69เนี่ยบอกไว้เลย นะครับ เพราะมายึดมาพันธุปุตตะอาจจะไปชะลอตัวหน่อยช่วง มันก็ปลายปีตุลาพฤศจิกาธันวาโอ้แต่โดยรวม ตั้งแต่ เอานับต้นปี มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลา คนมีนเนี่ยคุณดีเนี่ย รวมๆอ่ะ9เดือน คลอดพอดีเลย นะ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตา12ราศีนะครับท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ